เอา
Happy birthday Happy birthday Happy to you มาแม่มาร่วมกัน Day to you Happy birthday แม่ก็บ้านก่อนเนี่ย Happy birthday Happy birthday Birthday to you ไปแม่โจ้ Happy birthday อ่ะซื้อเค้กมากก็หายายแล้วเนี่ย
เอาเอาเลยให้แม่
Happy birthday to you Happy birthday แม่ก็มานั่งนี่นะมาอยู่ใกล้ๆลูกอ่ะ ยัง Day to you อันอธิษฐานถูกไหม
เอาเลยที่ฐานถึง
อธิษฐาน
แปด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 
แปดศูนย์แปดศูนย์เด้อแปดศูนย์
หยุดเร็วเร็วเร็วข้าแม่ปาดเค้กก่อน
หายายหายายกินโลด
ข้าแม่ปาดเค้กให้เรียบร้อย
หายายหายายกินโลด
ยังเครื่องเยอะ